มานะผมมาดูรีวิวกันนะผมกับ ACER Aspire 4752Z นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับผม เปิดหน้าจอนี้ก็เป็น Acer นะครับผมที่ อาจจะรุ่นเก่าไปหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการพิมพ์งานนะครับผม ดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ต อะไรที่แบบ ใช้ Graphic ไม่หนักมากนะครับผม เครื่องนี้ใช้ได้เลยนะครับไหลลื่นนะครับผมก็รอสักแป๊บหนึ่งอันนี้จะลง Windows 7 ไว้นะครับ มาโอเคนะครับผมเปิดเครื่องมาแล้ว อันนี้จะเป็น Windows 7 นะครับ มาเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับผม จะเปิดให้นะครับ อันนี้ก็จะนี่ครับ RAM 2 กิกนะครับผม ก็จะเป็น CPU ก็จะเป็น Intel Pentium นะครับผมก็ 2.0 นะครับ ก็ถือว่า ไม่หน่วงก็ไม่หน่วงก็ถ้าดูหนังฟังเพลงก็คือสบายครับผมมาเรามาดู Device Manager นะครับผม เรามาดูในส่วนของเราไล่ไปเลยเนาะ Bluetooth นะผมมี Bluetooth นะผมแล้วก็ Hard Disk นี่ก็จะเป็น Hard Disk จะอยู่ที่ 320 นะครับผม 320 กิกะไบต์นะครับ เป็น Hard Disk ธรรมดานะ โอเคนะครับผม การ์ดจอก็จะเป็น HD Graphic นะผมทั่วไป มี DVD ในตัวนะผม อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะผม อันนี้ก็ลองใส่ CD ใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับผมใช้ได้ปกติ ตัวกล้องนะผมตัวกล้องก็จะเป็น กล้องก็คือตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 1.3 1.3 นะผมความละเอียด 1.3 แล้วก็อะไรอีกอะ ส่วนของ network ก็จะมีบลูทูธนะผมบลูทูธอันนี้ก็คือต่อไว้อยู่นะ เดี๋ยวจะเข้า YouTube ให้ดูนะครับผม เสียงอะไรลงปกตินะผมลง driver อะไรให้ปกติแล้วนะผม โอเคเนาะก็สเปคคร่าวๆนะผมให้ดูเดี๋ยวจะลองเข้าอินเทอร์เน็ตให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเข้าอินเทอร์เน็ตให้ดู เข้า YouTube เสียงนะผมเสียงลำโพงอะไรพวกนี้ใช้ได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเร่งเสียงให้ อันนี้เร่งเสียงแล้วเนาะ โอเคเนาะก็ลงโปรแกรมพื้นฐานให้นะผมเดี๋ยว shutdown ก่อน เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆรอบๆตัวเครื่องนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวเครื่อง ตัวจอนี่จะมีขอบสีขาวขึ้นนิดหน่อยนะผมแต่ว่าก็ทำงานได้ปกติเนาะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผม จอมันก็คือคอมเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมก็ปกตินะผมอันนี้ก็ฝาพับอะไรปกติหมดทุกอย่างเลยนะครับผม มีสายชาร์จแถมให้นะครับผมเดี๋ยวผมขอถอดสายชาร์จก็คือต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่เก็บไม่อยู่เนาะเราต้องชาร์จแล้วก็เปิดเครื่องนะครับผมขอถอดก่อนนะครับผม มาเรามาดูนะครับผม ตัว ด้านข้างนะผมก็จะมีพอร์ต USB นะครับผมแบบ 2.0 มี 3 พอร์ตนะครับผม1 2 3 1 2 นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้อีกพอร์ตหนึ่งก็คือ 3 พอร์ตนะครับผม อันนี้เหมาะสำหรับอัดเสียงนะผมเพราะว่าแต่ก่อนผมมีปัญหาในการอัดเสียงก็คือโน้ตบุ๊กสมัยนี้มันจะมีแค่1รูใช่ไหมก็คือจะเป็นรูหูฟังกับไมค์แต่ว่าอันนี้มันแยกกันนะผมถ้าเวลาอัดเนี่ยจะ work เลยนะครับผม พับอะไรได้ปกตินะผมตัวนี้นะฝาพับไม่พังนะผมใช้ได้ปกติเลย มีรูใส่สายแลนนะครับผมรูต่อ ตัวนี้นะผมตัวต่อเข้ากับ VGA หน้าจอโปรเจคเตอร์อะไรปกตินะผมแล้วก็รองรับ HDMI ด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะ นี่ครับผมปกติเลย อันนี้ซื้อจาก Advoice มานะครับผม ก็ราคาไม่แพงนะผม 2,490 บาทเนาะ ก็ขาดตัวไปเลยนะผมส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะครับผมรีบเลยนะครับผมของมีจำนวนจำกัดเพราะว่าจริงๆก็ไม่อยากขายอยากเอาเป็นเครื่องสำรองร้องคาราโอเกะนะผมแต่ว่าก็คือพอดีหลานซื้ออีกเครื่องนึงก็เลยบอกขายเดี๋ยวเอาไป ซื้อของอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคเนาะ